สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ โนเนมพาซิ่งนอกสถานที่อยู่แล้วนะครับ วันนี้มีปัญหาอีกหนึ่งปัญหาซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เจอเยอะนะครับ วันนี้พอดีรถ C230 นะครับ พอดีมีลูกค้าที่น่ารักมาจำเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เลยให้ผมเก็บงานละเอียด ผมก็เลยให้ช่างเขาเช็คระบบนะครับ มีตัว ม่านหลังเสีย เราจัดการซ่อมให้อย่างดีเลยนะครับ เรามาหากูรูอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นช่างตู่นะครับ ช่างตู่จะเป็นช่างที่ซ่อมเกี่ยวกับระบบภายในทุกอย่างที่ไม่ใช่เครื่องนะครับ พวกกลอนประตูนะครับสลูปนะครับ ทุกยี่ห้อด้วย เอาง่ายๆว่าทุกอย่างที่เป็นระบบไฟอ่ะช่างตู่ ซ่อมได้หมดเลย อยู่ตรงรามอินทรา65 นะครับ แยก 4 เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าวันนี้ช่างตู่เขาจะซ่อมแล้วก็ดูแลรถ C Class เราเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจนะครับโนเนมจะได้พาซิ่งได้ทุกที่เลยนะครับ ไปดูกัน เรามาดูอาการก่อนซ่อมนะครับ กด แล้วมันไม่ติดนะฮะ ม่านไฟฟ้านะครับ กดแล้วมันไม่ติดเดี๋ยวให้ช่างเขาดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ช่างตู่เขาจะลองดูนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อน กดใช่ไหมครับพี่
เอาลองกด กดขึ้น อันนี้ไฟเข้ามอเตอร์อยู่นะ
ไฟเข้ามอเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับผมกดได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานอยู่ตึกตักตึกตักอยู่เรื่องระบบไฟกับเรื่องพวกนี้ไม่มีปัญหาเรื่องกล่องไม่มีปัญหา
อ่า ฮะ
ส่วนใหญ่รถพวกนี้สายเบนซ์รถรุ่นใหม่เขาจะติดที่แกนมอเตอร์แกนมอเตอร์เขาจะมียางอยู่หัวท้ายแต่ทีเนี้ยคือยางก็สึกพอยางก็สึกปั๊บแกนมันจะโผล่ไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็เฟืองมันก็จะขัดกันเป็นประมาณนี้ครับผม
แกม เบนซ์เก่าๆซ่อมได้หมดทุกรุ่นเลยไหมครับ
ซ่อมได้หมดทุกรุ่นครับผมแต่เรื่องก็ต้องแกะดูก่อนเพราะงานเราเป็นงานซ่อมเพราะเรายังไม่รับปากว่าจะซ่อมได้หมดแต่งานผม 80-90% จะเป็นงานซ่อมทั้งหมด
โอเคช่างตู่จริงๆซ่อมอะไรบ้างครับพี่
ครับผม ผมก็ซ่อมทุกอย่างยกเว้นเครื่องช่วงล่างแอร์ที่ไม่ได้ทำ
อ๋อก็คือภายในทั้งหมดที่เป็นระบบไฟ
ระบบไฟอำนวย ภายในทั้งหมดเกี่ยวกับเฟืองเกี่ยวกับมอเตอร์ทั้งหมดพวกแตกหักก็เก๊ะแตกหักพวกนี้ได้หมดครับผม
ตรงนี้ครับไฟพวกนี้ไม่ติดก็ซ่อมได้เหมือนกันใช่ไหม
ซ่อมได้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นหลอด LED ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ครับผมก็แกะทำได้ใช่
ทำได้ใช่ไหมเดี๋ยวขับเข้ามาให้พี่ดู
ได้ครับ
เดี๋ยวให้พี่ตู่ฟังเลยนะครับ
ได้ครับผม
โอเคครับคันนี้รถแปลกเลยครับช่างตู่อันนี้ตัวนี้เป็นรถอะไรครับ
เป็นตระกูลซันยองครับผม
ซันยองใช่ไหมครับ
แต่เครื่องจะเป็นของเบนซ์นะจะเป็น
ใช่ซันยองจะใช้เครื่องเบนซ์
ใช่จะเป็นรุ่นผสม
ลูกผสม
ครับ
ตัวนี้เป็นลิมูซีนหายากมากเลยนะครับ อันนี้รถคันนี้ทำอะไรครับพี่
เกี่ยวกับพวกกระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้า
ไฟรั่วกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อคที่ใช้งานไม่ได้ครับผม
นี่รถจอดนานเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็รถเก็บงานจอดนานพอสมควรแล้วคันนี้
อ๋อ รถซ่อมยาวเลย
ครับผม
อันนี้คือพี่จัดการได้หมดเลย
จัดการได้หมดครับ
คือเซ็นทรัลล็อคก็คือเอาง่ายๆรถมันใช้การระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับประตูไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ใครมีรถแบบนี้ก็มาหาช่างตู่ได้นะครับเราเจอกูรูอีกหนึ่งคนแล้ว
โจ
แต่ข้างในดูสวยจริงๆนะ
ครับพอได้อยู่ครับผม
ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ จริงๆมันเหมือน S-Class เลยเนาะ
ใช่
ผมว่าด้วยรูปทรงจริงๆตัวนี้ใช้เครื่องเบนซ์
เครื่องเบนซ์ ผสม
เป็นลูกผสมนะครับเราได้กูรูซ่อมระบบไฟฟ้าอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรถผมดีกว่าอันนี้เป็นกรอะไรพี่กรรถเบนซ์
มาเดี๋ยวไปทำ
อ๋ออันนี้เสียอะไรพี่
เสียที่มอเตอร์เหมือนกันครับผม
มอเตอร์เหมือนกัน
เซ็นทรัลล็อกไม่ทำงาน
central lock ไม่ทำงาน
อันนี้ของหนึ่งเบาะหนึ่งสวิตช์ปรับเบาะ140
อ๋อ สวิตช์ปรับเบาะ140โหบ่อยมากเลย
ครับพวกนี้บ่อยครับพวก140ผมก็อยู่ในกลุ่มขับ140นั่นแหละ
ตัวนี้มันหักง่ายด้วย โหแสดงว่าซ่อมได้หมดเลยนะครับ
ซ่อมได้หมดครับผม
โอเคช่างเริ่มรื้อแล้วนะครับ อ๋อต้องรื้อจากข้างหลังใช่ไหมครับพี่อ๋อมีน็อตข้างหลังด้วย รื้อข้างในอีกทีนะครับ ช่างก็มืออาชีพนะครับเรากำลังรื้อ เขารู้หมดเลยว่าต้องรื้อยังไงนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับผม
กดให้ดูหน่อยครับพี่
ขึ้น
อ๋อมันขึ้นเสร็จแล้ว ลงครับ สุดท้ายเสียด้วยอะไรพี่
มอเตอร์ครับผมแกะมอเตอร์ครับผม
มอเตอร์ใช่ไหม เปลี่ยนมอเตอร์เลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนครับผมซ่อมเอาครับใช้งานซ่อมใช่
ซ่อมเอา ซ่อมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พี่
ค่าใช้จ่ายรวมค่าแรงทั้งหมด 3,500 ครับผม
3,500ใช่ไหมครับอ๋อ
งานซ่อมรับประกัน3 เดือนครับผม
รับประกัน3 เดือนนะครับโอเค
ถ้าเป็นรถเต็นท์ก็รับประกันไปจนกว่าคุณจะขายได้ครับผม
แล้วก็คุณจะขายได้นะครับ โอเคคันนี้มีรถอีกหลายคันเลยตัวนี้เป็น SLK SL ถูกไหมพี่ หลังคาเป็นอะไรครับเนี่ย
หลังคาเขาซื้อมาหลังคาผ้าใบเปิดไม่ได้
ผ้าใบเปิดไม่ได้
ใช่เราต้องมาตรวจเช็คดูก่อนว่าเพราะว่าเราไม่รู้ประวัติว่ารถคันนี้ผ่าน
มืออะไรมาบ้าง
ใช่ผ่านการทำจากที่ไหนบ้างหรือว่ายังไม่ทำอะไร
ก็ต้องเช็คระบบหมดเลยใช่ไหมครับ
ต้องเช็คดูก่อนครับเช็คดูก่อนเช็คระบบไฟ
หลังคาแข็ง ตัวนี้มันเปิดทั้งอ่อนและแข็งได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดเราใส่หลังคาแข็งผ้าใบจะเปิดไม่ได้จะขึ้นได้เฉพาะ roll bar เขาจะขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้ผ้าใบปั๊บผ้าใบมันจะอยู่ในนี้เราต้องยกหลังคาแข็งออกแล้วก็ผ้าใบถึงจะทำงานมาปิดอีกทีนึงหลังคาแข็งเราก็ถอดเก็บไปได้เลย
ครับ อ๋อ ค่าใช้จ่ายตามอาการใช่ไหมพี่
ตามอาการครับยังตอบไม่ได้เรื่องค่าใช้จ่ายเพราะเรายังไม่รู้ว่าอะไรเสียมั่งไงเนี่ยคือระบบไฟฟ้าไม่ทำงาน
ระบบไฟฟ้าไม่ทำงาน
กล่องเขาไม่ทำงานด้วย มันต้องตรวจเช็คใช่ใช่
อ๋อก็ต้องมาเช็คดูอีกทีนึง โอเคงั้นอย่างนี้พี่ฝากหน่อยครับร้านพี่ซ่อมอะไรบ้างครับ
ก็ใช้คำว่าซ่อมระบบไฟฟ้าเกือบทุกอย่างเลยแล้วกันยกเว้นเครื่องช่วงล่างแอร์ที่ไม่ได้ทำ
ครับผม อ๋อไม่ได้ทำเนาะ
ใช่เกี่ยวกับเฟืองเกี่ยวกับมอเตอร์พวกรางเกี่ยวกับอะไรที่แตกหักอ่ะกลไก mechanic มากกว่าเอาคนว่า
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในซอยรามอินทรา65แยกย่อยคือแยก4
แยก4นะครับ
65 แยก4
ตรงเข้ามาหาหรือเบอร์โทรตามป้ายนี้ได้เลยใช่ไหมครับเบอร์โทรอะไรครับพี่
ตามป้ายเลย 089-7753094
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวคาชาวโนเนมใครอยากมาซ่อมก็มาได้เลยนะครับวันนี้โนเนมก็ได้พามาอีกหนึ่งแหล่งนะครับเป็นแหล่งในการซ่อมประตูนะครับ central lock sunroof moonroof แล้วก็ม่านหลังแล้วก็ระบบไฟฟ้าทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องนะครับใครมีปัญหาได้ทุกยี่ห้อเลยก็มาหาช่างตู่ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องโนเนมนะครับใครชอบ คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่างน้อยก็คอมเมนต์ FC เป็นกำลังใจให้นะครับโนเนมด้วยจะซื้อจะขายรถก็อย่างน้อยก็อุดหนุนผมนิดนึงเนาะก็เอามาขายผมก็ได้นะครับทักไลน์ตามไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยสุดท้ายนี้นะครับโนเนมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปซิ่งที่ไหนติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย